เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story ลูกเลี้ยงของท่านนบีเสียชีวิต อันฮาริสบินอบูฮาละเป็นลูกของท่านหญิงคอดียะกับอบูฮาละสามีที่เสียชีวิตก่อนที่ท่านหญิงจะแต่งงานใหม่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นอันฮาริสจึงเป็นลูกเลี้ยงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศอิสลามณอัลกะบะห์ซึ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างยิ่งแก่พวกกุไรชมักกะฮ์จึงเกิดการกระทบกระทั่งกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังอยู่ในระหว่างอันตรายเรื่องนี้รับรู้ถึงอันฮาริสลูกเลี้ยงของท่านเขาจึงรีบรุดไปยังเสียงเอะอะโวยวายนั้นทันทีแต่ด้วยความป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรมของพวกมักกะฮ์พวกเขาดักฟันอันฮาริสอย่างไม่ยั้งมือจนอันฮาริสถึงแก่ความตายนับเป็นบุคคลแรกที่เสียชีวิตชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา